บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตันมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านครับ การที่เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพี่น้อง ถือว่าเป็นเนียมะห์ที่ยิ่งใหญ่มาก ที่เราท่านทั้งหลาย ถ้าหากว่าอยู่ในลักษณะของการเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงแล้ว ได้มีการทำอามัลซอเลห์ เขาเรียกว่าการทำการงานที่ดีเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว สิ่งนี้นับว่าเป็นเนียมะห์เป็นความโปรดปรานเป็นความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ยิ่งใหญ่มาก มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะ ให้พี่น้องเนี่ย ได้พิจารณาแล้วก็คิด พิจารณาใคร่ครวญแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติให้ได้ เพราะรายการคิดอย่างผู้ศรัทธาเนี่ย ส่วนมากแล้วจะแนะนำให้พี่น้องได้คิดได้ใคร่ครวญ ในการเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเราจะทำอย่างไร ให้เราเนี่ยถูกยกระดับ แห่งเกียรติยศอันสูงส่งณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สูงส่งขึ้นเรื่อยๆจะทำอย่างไรให้เราเนี่ยเลื่อนลำดับชั้น ทำให้อัลลอฮ์พึงพอใจทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักเรามากขึ้นเรื่อยๆสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดแล้วก็ใคร่ครวญอยู่ตลอดเวลา วันนี้มีหะดีษบทหนึ่ง ที่จะนำมาอ่านแล้วก็เราจะได้พิจารณา แล้วก็ได้รับข้อคิดข้อเตือนใจไปพร้อมๆกันจากการปฏิบัติของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผมอ่านหะดีษบทนี้แล้วเนี่ย ผมนึกอยู่ตลอดเวลาว่าเราเองเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไข การปฏิบัติของเราเสียใหม่ เพราะว่า ในการใช้ชีวิตของเราที่อยู่ในโลกดุนยาเนี่ย เราทุ่มเทเวลาในแต่ละวันเนี่ยให้กับส่วนที่เป็นดุนยาเนี่ยมากเกินไปหรือเปล่า เคยสักครั้งหนึ่งไหมในชีวิต หรือในแต่ละปีเนี่ยเอาสักช่วงหนึ่ง 2-3 วัน ที่จะมีการทุ่มเท ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เพื่อเป็นการแสดงการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ของผมเองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมก็จะ ยึดในเดือนรอมฎอนเนี่ยพี่น้องได้ยืนละหมาด ตะรอวีห์ ร่วมกันกับมะมูมร่วมกันกับอิหมัมเนี่ย ใช้ระยะเวลาประมาณเกือบ2 ชั่วโมงอัลฮัมดุลิลละห์ ก็ถือว่าตรงนั้นเนี่ย มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมภาคภูมิใจแล้ว เพราะว่าคืนละหนึ่งยุสคืนละหนึ่งยุสนี่ก็อัลฮัมดุลิลละห์ เป็นเรื่องที่น้อยมัสยิดนะที่จะสามารถทำอย่างนี้ได้ หรือบางทีก็มีบางช่วงที่ทุ่มเททำในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีให้มากที่สุด นะครับ ไม่ได้หมายความว่าทำแบบอะไรล่ะสุดโต่งแล้วก็ทำไปทุกวันเลยไม่ใช่ให้มีบางช่วงในรอบเดือนในรอบปีเนี่ย ให้เราได้แสดงออกซึ่งการเป็นบ่าวที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเหมือนดังตัวอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีได้ทุ่มเททำอิบาดะห์ บางช่วงบางจังหวะบางกาลเทศะ ที่ท่านมีเวลามากๆแล้วท่านก็ทุ่มเทในบางโอกาสนี้ ทำมากเหลือเกิน ที่เรียกว่าอามันซอและห์ เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็ต้องมีวิถีชีวิต ดูแบบอย่างจากท่านนบีแล้วนำเอามาปรับเปลี่ยนกับวิถีชีวิตของเราสักอะไรแหละสัก 50% สัก 60% หรือ 30% ก็ยังดี นะครับในการทุ่มเทของเราที่จะทำให้ตัวของเรานะก้าวเข้าใกล้เคียงการปฏิบัติ จากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ท่านนบีขนขวายทำความดีมากเป็นพิเศษแต่ท่านก็ไม่ได้หมายความว่าสุดโต่งทำดีแบบนี้ไปทุกวันตลอดไม่ใช่ มีบางช่วงบางระยะบางกาลเทศะเท่านั้น เราก็ควรที่จะหาโอกาสนะครับบางช่วงบางกาลเทศะ ที่จะได้ทำในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีด้วยความมุ่งมั่น ให้มันมากมายอย่างแท้จริง เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอามาดูหะดีษบทนี้นะ เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิม อันอาอิชะตะรฎิยัลลอฮุอันฮากอลัต ท่านหญิงอาอิชะห์ ขออัลลอฮ์ได้โปรดพึงพอพระทัยให้แก่นางด้วย นางได้รายงานว่ากานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยะกูมุลไลล ฮัตตาตะตะฟัตตะรกอดามาหุ บางครั้งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยืนละหมาดในยามค่ำคืน ละหมาดในยามค่ำคืน ท่านนบียืนละหมาดยาวนานมากในบางช่วงยืนหลายๆคืนติดต่อกัน ท่านหญิงไอชาได้รายงานให้เราทราบ นี่เหตุการณ์ในบ้านเนี่ยเราต้องขอบคุณท่านหญิงไอชาให้มากๆนะ นางเป็นแม่แห่งมวลผู้ศรัทธาทั้งหลาย ต้องขอบคุณท่านหญิงไอชานี่มากๆขออัลลอฮ์ได้โปรดพึงพอพระทัยให้แก่นางนี่มากๆหะดีษบทนี้นางรายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยยืนละหมาดในยามค่ำคืนหลายคืนติดต่อกันจนกระทั่ง ข้อเท้าทั้งสองข้างเนี่ยบวม ไอเราเนี่ย บางครั้งในช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยยืนละหมาดจนกระทั่งเมื่อย แค่เมื่อยเนี่ยนะพี่น้องอัลลอฮ์เราก็ รู้สึกว่ามากแล้ว อย่างผมนี่ไม่เคยนะยอมรับกับพี่น้องไม่เคยหรอกที่จะมานั่งยืนละหมาดจนกระทั่งเท้าบวมไม่เคย แต่ถามว่าเคยไหมที่จะยืนละหมาดจนกระทั่งเมื่อยขาปวดหลังปวดน่องอันนี้เคยอันนี้เคย บางครั้งถึง2 ชั่วโมงอัลลอฮ์แค่2 ชั่วโมงเราก็ปวดเมื่อยแล้ว นี่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบางช่วงบางโอกาสในชีวิตของท่าน ท่านยืนละหมาดจนกระทั่งเท้าทั้งสองข้อเท้าเนี่ยก็ดำ ข้อเท้าทั้งสองเนี่ยก็ดามาหุ ตะตะฟัตตอระบวมขึ้นมา ฟะกุลตุละหู ลิมาตัสนะฮาดายารอซูลุลลอฮ์วะกัดฆอฟะรละกะ มาตะกัดดะมะมินซัมบิกะวะมาตะอัคร ท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาก็รายงานต่อไปนะว่า ฉันก็ถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลุลลอฮ์ โอ้ท่านศาสนทูตแห่งอัลลอฮ์ ทั้งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอภัยโทษให้แก่ท่าน ในบาปกรรมที่ผ่านมาแล้วก็ในบาปกรรมที่จะมาถึง ทำไมท่านต้องทำมากๆถึงเพียงนี้อีกหรือ ทั้งที่บาปบุญคุณโทษของท่านเนี่ยไม่มีอีกต่อไปแล้ว ท่านเป็นมะซูมด้วย มะซูมแปลว่าผู้ที่ถูกรักษา ถูกปกป้องรักษาให้พ้นจากความผิดต่างๆ บาปกรรมต่างๆที่ผ่านมาอัลลอฮ์อภัยโทษให้ บาปกรรมที่จะมาถึงไม่มีอีกต่อไปเพราะอัลลอฮ์ปกป้องท่านนบีให้พ้นจากความผิดทั้งปวง และทำไมล่ะยารอซูลุลลอฮ์ ทำไมต้องทำความดีมากมายถึงเพียงนี้ จนกระทั่งเท้าบวมเนี่ยท่านรอซูลทำไมต้องทำหนักทำมากถึงขนาดนี้อันนี้เป็นบางช่วงเฉยๆนะผมเน้นย้ำเนี่ยไม่ใช่ทุกคืนเอาแบบนี้เลยไม่ได้นะ เป็นบางช่วงบางตอน นะ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวว่าอัฟลาอากูนุอับดันชะกูรอ จะไม่ให้ฉันเนี่ยเป็นบ่าวที่ขอบคุณอัลลอฮ์กันนั่นหรือ ก็ในเมื่ออัลลอฮ์เนี่ยอภัยโทษให้แก่ฉันบาปกรรมที่ผ่านมาบาปกรรมที่จะมาถึงแล้วอัลลอฮ์ก็ได้ทรงโปรดเมตตา นะครับโปรดปรานปกป้องคุ้มครองฉันเนี่ยให้พ้นจากสิ่งที่เป็นมลทินแห่งชีวิตทั้งหลาย แปลว่าชีวิตของท่านนบีจะคิดจะทำอะไรจะอยู่ในลักษณะที่ดีไปตลอด ไม่มีที่จะออกมาในพฤติกรรมที่เป็นไปในทางลบไม่มีออกจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ในเมื่ออัลลอฮ์โปรดปรานเมตตาให้แก่ฉันขนาดนี้เนี่ยโอไอชาเอ้ย แล้วทำไมล่ะ ฉัน จะเป็นบ่าวที่ขอบคุณอัลลอฮ์เนี่ยไม่ได้หรือทำไมฉันจะไม่สามารถที่จะเป็นบ่าวที่ขอบคุณอัลลอฮ์ ขอบคุณอัลลอฮ์ด้วยการยืนละหมาดตะฮัจญุด ขอบคุณอัลลอฮ์ด้วยการทุ่มเทมุ่งมั่นไปสู่คุณงามความดีอย่างมากมาย ท่านนบีวางแบบอย่างเอาไว้แล้วนะ ท่านรู้ท่านหญิงไอชาบอกกับท่านนบีและท่านนบีก็รู้มาก่อนหน้านั้น แต่เป็นข้อสงสัยเฉยๆจากท่านหญิงไอชาว่าทำไมต้องทำมากมายซึ่งเพียงนี้ ทั้งๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ ไม่ได้เอาผิดกับท่านอีกต่อไปแล้วบาปกรรมต่างๆก็ไม่มีอีกแล้ว ท่านมีแต่ความดีมีแต่ความบริสุทธิ์มีแต่ผลบุญอย่างมากมายทำไมต้องทำหนักถึงเพียงนี้ ท่านนบีเห็นว่า ในเมื่ออัลลอฮ์ ตอบแทนอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ปกป้องอัลลอฮ์ให้ความโปรดปรานอัลลอฮ์ ให้ความรักแก่ท่านนบีอย่างมากมายเนี่ยและทำไมท่านนบี จะไม่ขอบคุณอัลลอฮ์กันนั้นหรือ ด้วยการที่ได้ยืนละหมาดตะฮัจญุด ยืนละหมาดสงบนิ่ง อ่านกุรอานสรรเสริญอัลลอฮ์ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ สิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านนบีถือว่าเป็นการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องครับ ขอให้เราได้พยายามนะพี่น้อง <coughs> ผมพูดในจุดนี้เนี่ยอยากที่จะให้พี่น้องได้คิดใคร่ครวญกันสักนิดหนึ่งนะครับว่า เนียมาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานมาให้แก่เราเนี่ยอย่างมากมายเนี่ย เราเคยมีสักครั้งหนึ่งไหมที่จะวางแผน สักคืนหนึ่ง สักครึ่งคืนตั้งแต่ตีหนึ่งมาถึงตีห้าตั้งแต่ตีหนึ่งมาถึงซุโบฮ์ ทุ่มเททำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ด้วยความบริสุทธิ์ จริงจังแล้วก็จริงใจแล้วก็ยืนหยัดมั่นคงอยู่กับการทำความดีเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เคยคิดแบบนี้บ้างไหม พออ่านหะดีษแบบนี้แล้วเนี่ย ผมเองก็ ต้องเตือนตัวผมเองนะครับพี่น้องที่จะต้อง มีนะครับในส่วนหนึ่งของชีวิต ทุ่มเททำความดีเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เต็มที่ ด้วยการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราเนี่ยได้กินได้ ไปดูคนที่เขาหนักกว่าเราเป็นยังไงพี่น้องในโรงพยาบาลเนี่ย เขากินทางสายน้ำเกลือ เขากินทางเจาะคอเข้าไปเนี่ย ส่วนของเรากินอาหารได้ด้วยความอร่อยอร่อยยังกินได้ยังเดินเหินไปไหนได้ แล้วไม่เคยคิดเลยหรือที่จะขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเคยคิดบ้างไหม นี่คือสิ่งที่จะต้องใคร่ครวญแล้วก็คิดในเรื่องนี้เอาไว้นะ ต้องคิดที่จะทำอะไรก็ได้ที่เป็นความดีทุ่มเททำอย่างหนัก อ้าวสมมติว่าเดือนรอมฎอน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้พูดว่าโอ้ผู้ปรารถนามุ่งมั่นสู่ความดีทั้งหลาย ยาบากียัลค็อยรอักบิล โอบรรดาผู้ที่มุ่งมั่นปรารถนาทุ่มเททำความดีทั้งหลายมาเถิดมาเถิด มาทำความดีกันในช่วงเดือนรอมฎอน อาจจะยึดในเดือนรอมฎอนมุ่งมั่นทำความดีให้เต็มที่สักระยะหนึ่งได้ไม่มีปัญหา นี่คือสิ่งที่อยากจะให้พี่น้องได้วางแผนกันสักนิดหนึ่งในชีวิตของเรา นะครับที่เราได้เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์พอมาดูแบบอย่างจากท่านนบีเนี่ยเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีอิหม่ามมุสลิม ท่านนบียืนละหมาดมากจริงๆในบางช่วงบางโอกาสจนกระทั่ง เท้าทั้งสองของท่านเนี่ยบวม เพื่ออะไรครับอัฟลาอากูนอับดันชกูรอ จะไม่ให้ฉันเป็นบ่าวที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากันนั่นหรือ ท่านพี่น้องครับ เราได้รับเนียมัตได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์อย่างมากมาย เคยไหมที่จะวางแผนขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการทำความดีอย่างมุ่งมั่น ถ้าไม่ถนัดเรื่องละหมาดตะฮัจญุดเอาไม่เป็นไรมีละหมาดบ้าง แต่เอาทุ่มเทถือศีลอดสุนัตเนี่ยให้มากๆเพื่อเป็นการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ด้วยการทำอิบาดะห์ แบบยืนหยัดแล้วก็มั่นคงด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์ เอาถือศีลอดไม่ถนัดบริจาคได้ไหมบริจาค ไม่มีเงินจะบริจาคเอาไปช่วยงานมัสยิดได้ไหม ช่วยงานมัสยิดไม่ได้เอาค่ายอบรมภาคฤดูร้อนไปช่วยเขาได้ไหม ทำอะไรไม่ได้เลยเอามีเวลาว่างมุ่งมั่นทุ่มเทขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้แก่พี่น้องมุสลิมที่ยากลำบาก ขออัลลอฮ์ได้ปลดเปลื้องความทุกข์ร้อนความยากลำบากออกไปจากมวลมุสลิมด้วยเถิดยาอัลลอฮ์ ทำได้ไหมที่เป็นความดี คิด ใคร่ครวญ และนำไปสู่การปฏิบัติในเรื่องนี้นะ เพราะเรื่องนี้ถ้าเกิดไม่คิดไม่ใคร่ครวญไม่วางแผนที่จะมีสักช่วงหนึ่งในชีวิต ทุ่มเทด้วยความมุ่งมั่นยืนหยัด ทำดีเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเต็มที่แล้วเราก็บางทีในชีวิตของเราไม่เคยอาจจะไม่เคยได้สักวาระโอกาสหนึ่ง ในการที่จะมุ่งมั่นทำความดีเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากมาย ขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะให้เราได้ไปถึงจุดนั้นและอินชาอัลลอฮ์เราก็จะได้ ดำรงตนให้ใกล้เคียงกับแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์